ตอนนี้งวดมาแล้วนะ ก็ มีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่ม็อบ จะชนม็อบ ระหว่างกลุ่มคนเสื้อเหลือง นะที่นำโดยคุณสนธิลิ้มทองกุล และก็ฝั่งพรรคเพื่อไทยซึ่งทักษิณก็จะไปประชุมเอง ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกันนะ ที่จะมีการให้สสระดมคน นะครับอย่างเต็มรูปแบบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่อง4ประการที่เป็นประเด็นสำคัญที่ฝั่งทักษิณสู้อย่างเต็มรูปแบบและทักษิณนัดทำการประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งรอบนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการจัดม็อบครั้งใหญ่มาเผชิญหน้ากับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
กฎหมายรัฐประหารถ้ามีต่อต้านรัฐประหารก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะไม่ต้องไป โอ้ อะไรนักหนาว่าการต่อต้านรัฐประหารทุกประชาชนคนไทยทุกประเทศทุกประเทศในโลกนี้เขาก็ต้องต่อต้านรัฐประหารหมดไม่มีใครอยากให้ทหารมาปฏิวัติรัฐประหารอะไรหรอกครับแต่รัฐบาลทำงานดีประชาชนมีความสุขก็อยู่ได้ถ้าการเมืองนิ่งและสงบและสนับสนุนให้รัฐบาลสามารถทำงานได้ทุกอย่างก็ไม่จำเป็นต้องมีทหารมารัฐประหารทหารก็มีหน้าที่ ดูแลความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมืองก็ถูกต้องแล้ว ตอนนี้นี่ผมไม่เห็นและที่คุณถามเนี่ยมาถามผมให้ผมว่าท่าน อนุทินว่าไงผมก็ไม่ได้ฟัง ใช่ไหมผมไม่ได้ฟังแล้วไม่ได้อ่านแล้วไม่ได้เห็น และไม่สามารถตอบแทนพรรคการเมืองอื่นได้จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยในฐานะผมที่เป็นสสมา20 กว่าปีเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารทุกครั้ง
สำหรับพรรคภูมิใจไทยนั้นเราไม่ก้าวล่วงในความคิดเห็นนะคะ แต่สำหรับพรรคเพื่อไทยสสหลาย ๆ คนก็เพิ่งทราบว่าจะมีการเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ ดังนั้นก็คงจะต้องมีการถกเถียงและมีการพูดคุยกัน แล้วก็ลงมติกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในการประชุมวันพฤหัสนี้ก็น่าจะมีการถกเถียงกันในเรื่องนี้ เพราะก็มีส่วนทั้งเห็นต่างแล้วก็เห็นสอดคล้องค่ะ เมื่อเทียบสองร่างที่เคยมีในร่างของสมัยของรัฐมนตรีสุทินค่ะ แล้วก็ร่างฉบับนี้ก็มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยยะอยู่เหมือนกันในหลาย ๆ ประเด็น ดังนั้นก็คงจะต้องมีข้อถกเถียงในสสค่ะ แล้วค่อยลงมติร่วมกันว่าเสียงส่วนใหญ่จะเห็นเป็นอย่างไร
คุณประยุทธ์นี่คือบอกว่าทบทวนน่ะยอมได้แต่ถ้าให้ถอนเนี่ยไม่ยอม ตรงนี้มันจะทำให้เกิดความขัดแย้งภายในพรรคเพื่อไทยเหรอ
เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ หลาย ๆ เหตุการณ์ก็มีความเห็นต่างกัน แต่ถ้าเสียงส่วนใหญ่และมติพรรคส่วนใหญ่เป็นยังไง ส่วนใหญ่ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นไปในแนวทางเดียวกัน เราคิดว่าการคุยกันด้วยเหตุและผลของความเห็นที่แตกต่าง น่าจะมีคำตอบที่ชัดเจน และไม่น่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งในรูปแบบนั้นค่ะ
ตรงนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันได้ไหมคะว่าถ้าสมาชิกเห็นด้วย ก็จะเดินหน้านำเข้าที่ประชุมสภาก็จะ
ถ้าเสียงส่วนใหญ่ในมติของที่ประชุมพรรคสสส่วนใหญ่เห็นด้วย เราก็เคารพก็น่าจะต้องผลักดันสู่สภา แต่เรื่องนี้ ยังบอกไม่ได้อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่ามีทั้งเสียงเห็นด้วยและเสียง
ถ้าจะสู้ในที่สุดแล้วต้องชนะลูกเดียวแล้วถ้าถึงเวลาที่จะต้องลงกันจะมามากกว่านี้พันเท่าหมื่นเท่า เราจะทำเป็นขั้นเป็นตอนไปทำจนกระทั่งสุดขั้นตอนสุดซอยแล้วยังไม่รู้เรื่อง ก็จะทะลุซอยแม่งเลย ผมจะตอบคำถามว่าเราจะลงถนนเมื่อไหร่ทำไมเราต้องมาร้องเรียนเรื่องนี้เพราะเราร้องเรียนแล้วเราก็วางเอาไว้ด้วยว่าถ้าคุณไม่ทำวันนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเท่ากับว่าเราได้ใส่กุญแจมือพวกสส ที่สนับสนุนรัฐบาลชุดนี้อยู่ ผมอายุมากแล้วท่านผู้ชม นี่คือประวัติศาสตร์ซ้ำรอยทำอะไรงวดนี้ ต้องทำด้วยความระวัง สู้ครั้งนี้ ถ้าจะสู้ในที่สุดแล้วต้องชนะลูกเดียว พ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องครับ พวกแกนนำเก่าๆพากันพูดบอกว่าไม่มีมวลชนแล้วพวกเรา วันนี้ผมไม่ได้ระดมปลุกระดมพ่อแม่พี่น้องมาเลยกันนะ มากันด้วยใจเลยใช่ไหม แล้วถ้าถึงเวลาที่จะต้องลงกัน จะมามากกว่านี้พันเท่าหมื่นเท่า มีนักการเมืองพรรคเพื่อไทยพูดบอกว่า ถ้าเราไม่ตกลงผลประโยชน์แล้วเราจะรบกันหรือยังไง ผมบอกว่า มึงกินยาผิดหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ากูไม่ได้ทะเลาะกับใคร กูถามว่าอันนี้เป็นของกูใช่ไหมถ้าเป็นของกูแล้วมึงมาเอาไปได้ยังไงถ้าเป็นของกู ถ้ามึงไม่ฟัง มึงจะเอามาเอาคืนก็ต้องเจอกัน พ่อแม่น้องครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน เราจะทำเป็นขั้นเป็นตอนไป ทำจนกระทั่งสุดขั้นตอน สุดซอยแล้ว ยังไม่รู้เรื่อง ก็จะทะลุซอยแม่งเลย มันบอกว่าสนที่ไม่มีมวลชนแล้ว ยังมีอยู่หรือเปล่าพี่น้อง ถึงวันนั้นถ้าจำเป็นต้องออกมาแสดงพลังให้มันทราบ พร้อมไม่พร้อม
เพราะความล่อแหลมมันเป็นเรื่องเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ที่พี่บอกมันเป็นเรื่องอธิปไตยประเทศไง
ฮะ
แล้วส่วนมากมันจะจุดขึ้นซะด้วยนะสำหรับคนไทยอ่ะคุณสนธิเขาต้องประเมินเป็น
ครับ
จังหวะจังหวะเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ปฏิเสธนะ
ครับ
ว่าสุดท้ายถ้าจำเป็นต้องลงก็ลง
ใช่
ฉะนั้นเชื่อว่าจะประเมินตามบรรยากาศ
แต่ถ้าลงเนี่ยในมุมพี่แมวคิดว่าไอ้คำว่าจุดติดเนี่ยมันจะติดขนาดม็อบเสื้อเหลืองในอดีตเลยไหมหรือมันจะเป็นยังไง
ครับ ไม่จำเป็นต้องถึงระดับนั้นแต่มันจะส่งผลกับรัฐบาลสูงเพราะรัฐบาลเนี้ยมันมีจุดอ่อนหลายเรื่อง
ครับ
มารุมเร้า
ครับ
พอเรื่องแต่ละเรื่องที่มารุมเร้าปั๊บเนี่ยมันก็เลยจะทำให้รัฐบาลเนี่ยเพลี่ยงพล้ำสูง
ทักษิณก็นัดประชุมฝั่งเพื่อไทย นะครับก็จะมีเศรษฐาไปด้วยอุ๊งอิ๊งไปด้วยที่จะไปประชุมที่ บริเวณหัวหินนะครับติด ทะเลนะครับก็มีรายงานนะ ว่ามีการเตรียมเช่าเรือจากทางฝั่งสิงคโปร์ไว้นะครับเจ้าของเป็นเจ้าของสิงคโปร์ มาแล่นรอ นะครับ ไกลก็ไม่รู้นะอาจจะเดินทางออกนอกประเทศได้ทุกเวลา นะครับช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะไปทางริมทะเลมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในฝั่งเพื่อไทยเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อไทยนะ ก็จู่ๆก็เปลี่ยนท่าที นะครับเรื่องของการจะแก้กฎหมาย กระทรวงกลาโหม เพื่อที่จะให้ลูกทักษิณ นะครับ แล้วก็คณะรัฐมนตรีของเขาเนี่ยเป็นผู้กำหนดกำลังทหารได้สั่งปลดได้สั่งตั้งได้นะฮะ ปรากฏว่า ในการรับฟังความคิดเห็น ประชาชน กว่า70%ไม่เห็นด้วย นะฮะ ประยุทธ์สิริพานิช ซึ่ง ในสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นคนยื่น เรื่องของนิรโทษกรรมสุดซอยจนเป็นการชุมนุมของกลุ่มกบส.นับ10 ล้านคนในการขับไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็บอกว่า ดูๆแล้วอาจจะต้องถอน นะกฎหมายร่างกฎหมายฉบับดังกล่าว นะครับ ขณะเดียวกัน กลุ่มพันธมิตรที่นำโดยคุณสนธิลิ้มทองกุลนะฮะตอนนี้ก็ทราบว่ามีการระดมพลครั้งใหญ่หลังจากที่ไปยื่น ให้กับรัฐบาล อุ๊งอิ๊ง นะครับ เรื่องของ MOU 2544 จะต้องยกเลิกภายใน 15 วัน ถ้าไม่ยกเลิกก็จะมีการทวงถามและก็จะมีการชุมนุมครั้งใหญ่เกิดขึ้น ช่วงเวลานี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเชิงการสงเคราะห์ ทุกคนคงเห็นแล้วว่ามันกำลังเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลง นะครับการเปลี่ยนแปลงที่ว่า ก็คงจะเห็นเรื่องของชั้น 14 ซึ่งมีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจะต้องเป็นผู้ดำเนินการ เลขาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ยอมรับนะครับว่าคดีต่างๆนั้นได้ทำการสรุป ไปเรียบร้อยแล้ว กำลังจะนำเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ ปัจจุบันนะฮะประธานปปช.เป็นลักษณะของการรักษาการยังมิได้มีการเลือกตั้งคนใหม่ นะครับแต่เรื่องนี้ต้องดำเนินเดินไปเพราะคนเก่าเกษียณอายุราชการไปหมดอายุไปคนใหม่กำลังจะเข้ามาแทนที่ นะครับเรื่องของชั้น 14 สอบไปหมดละ พยานปากสำคัญ ก็ได้แก่ พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท นะครับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อดีต ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันชัดเจนนะครับว่าทักษิณชินวัตรมิได้ป่วยจริง นะครับซึ่งในคดีนี้นะครับถ้าตามหลักของกฎหมาย เจ้าที่ของรัฐ คณะรัฐมนตรี นะครับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ย รวมทั้งผู้ที่เป็นต้นเหตุเนี่ย จะต้องถูกดำเนินคดีร่วมกันฐานตัวการร่วม ซึ่งหมายถึงทวีสอดส่อง นะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ทักษิณก็ต้องถูกดำเนินคดีฟ้องศาลอะไรถ้ามีความผิดจริง นะครับก็ต้องถูกฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง นะครับ นั่นก็คงปฏิเสธไม่ได้ ในขณะเดียวกัน นะฮะตอนนี้ที่งวดเข้ามาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าสนธิยา นะฮะก็ไปยื่นฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เอาผิดกรณีเงินดิจิทัล นะครับด้วยการแจกเงิน ของพรรคเพื่อไทย ของรัฐบาลของอุ๊งอิ๊งและก็ของเศรษฐาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงทั้งหมดกี่คดีแล้วตอนนี้ 20 คดี นะที่ผ่านมาคดีของธีรยุทธสุวรรณเกษร นะครับ ที่ฟ้อง พรรคเพื่อไทย นะถูกครอบงำโดยทักษิณ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยกฟ้องเพราะไปฟ้อง ต้องไปฟ้องที่กกต.ต้องเป็นเจ้าภาพในเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้งไม่ใช่ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ นะครับตอนนี้ก็เลยเป็นประเด็นร้อนๆที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ ฝั่งทักษิณดิ้นอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบกลาโหม ไม่ว่าจะเป็นนิรโทษกรรมสุดซอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นการจะออกกฎหมาย นะครับแก้ไขกฎหมายห้ามผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย ทำการประกาศกฎอัยการศึกโอ้โหเขาเล่นเต็มสูบเลย นะตอนนี้งวดมาแล้วนะ ก็ มีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่ม็อบ จะชนม็อบ ระหว่างกลุ่มคนเสื้อเหลือง นะที่นำโดยคุณสนธิลิ้มทองกุล แล้วก็ฝั่งพรรคเพื่อไทยซึ่งทักษิณก็จะไปประชุมเอง ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกันนะ ที่จะมีการให้สสระดมคน นะครับอย่างเต็มรูปแบบ นะฮะตอนนี้อย่างเงอะเงอะงะงะนะทักษิณรู้ตัวเองกำลังถูกปิดล้อมฝั่งพรรคเพื่อไทยก็บอกอย่าไปพูดถึงทักษิณทักษิณไม่เกี่ยวเรื่องนี้ทักษิณจะเป็นประธานเอง <laughs> ประชุมเอง นะครับเอาละทุกอย่างอะไรอะไรก็เห็นชัดขึ้นอะไรอะไรก็ง่ายขึ้นนะความพยายามของบางคนนะ ที่ต้องการให้ประเทศไทยเป็นดัง กัมพูชา หรือกัมพูชาโมเดล ก็คงชัดขึ้นเช่นกัน นะสถานการณ์แบบนี้ส่งผลทำให้การตัดสินใจของประชาชนง่ายขึ้นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ นะครับก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนฮะแล้วก็เร็ววันนี้ด้วย และสถานการณ์จะจบที่ไหนทุกคนโดยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือข้าราชการโดยเฉพาะทหารก็เห็นชัดเจนว่าเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนส่วนจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน ผมเรียนว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Let's get started.